สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง guggachgirl อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึง 5 น้ำหอมกลิ่น fruity กันบ้างค่ะหลังจากที่คราวที่แล้วเราพูดถึงกลิ่น flowery ไปแล้วนะคะ กลิ่นดอกไม้ไปนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงกลิ่นที่แบบผลไม้ผลไม้กันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีกลิ่นไหนบ้าง ไปดูกันเลย กลิ่นแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือ pulp ค่ะ pulp เนี่ยแปลว่าเนื้อผลไม้นะคะ อย่างเช่นใน Minute Maid Pulpy อย่างเงี้ยที่มันมีทั้งเนื้อส้มแล้วก็มีทั้งน้ำส้มอยู่ในนั้นด้วยนะคะ pulp เนี่ยคือมีแต่เนื้อเลยนะคะ ไม่มีน้ำเลย คือมันเข้มข้นมาก โน้ตของเขาเนี่ยมีผลไม้อยู่หลายตัวมากนะคะ เช่น blackcurrant มีมะกรูด เบอร์กามอต มีกระวาน มีมะเดื่อ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลิ่นเนี่ยเหมือนเราเอาเบอร์รี่ ทุกชนิดมาทำสมูทตี้มาปั่นรวมกันแล้วทิ้งไว้เดือนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็บีบมะนาวไปนิดนึง คือมันจะมี citrusy นิดหน่อยนะคะ คือกลิ่นเนี่ย รุนแรงมาก คือเราอะจำได้ว่าเราไปลอง เพราะว่ามีแต่คนบอกว่ากลิ่นนี้หอมมากชอบอะไรเงี้ยเราก็เลยไปลองนะคะ แล้วเราอะฉีดใส่ข้อมือ แล้วเราก็ฉีดใส่เสื้อโค้ทของเรานะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยร้านเนี่ยมันอยู่ดุสเซลดอร์ฟเราอะอยู่แฟรงก์เฟิร์ต เราก็นั่งรถไฟกลับบ้าน เสร็จแล้วเนี่ย ในรถไฟเนี่ยมันก็จะมีแบบโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะอยู่ใช่ปะแล้วเรานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วห่างออกไปสัก 10-20 เมตรน่ะ คือเราได้ยินเขาบ่นอะว่าแบบเฮ้ยใครแบบเอาแยมเน่ามาไว้ในรถไฟอะกลิ่นอะไรแบบแรงมากเลยอะแล้วก็แบบ ฉันเองฉันแน่ๆเลย ก็รีบพับเสื้อเก็บนะแล้วรีบเอาแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรเงี้ยมาล้างให้ออก คือกลิ่นมันยังอยู่เลยอะ ทำให้เรื่องนี้เนี่ยสอนให้เรารู้ว่า Pulp เนี่ยคือ production เขาดีมากนะคะ แล้วก็ longevity เนี่ยคือทนทานมาก คือเอาจริงๆ อาบน้ำประมาณ 2 วันถูสบู่แรงๆเลยนะ ถึงจะออก แต่ก็ออกไม่หมดอะยังเหลืออีกนิดนึงอะ คือเขาติดทนมากจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครจำได้นะว่าปีที่แล้วเนี่ย Byredo ประมาณเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาได้ออก collaboration กับ Travis Scott มา ไอ้น้ำหอมที่เป็นแบบ ขวดสีฟ้าชื่อ Space Rage อะที่แบบขายหมดเร็วมาก ที่เขาบอกว่าเป็นกลิ่นของอวกาศ Cosmic Dust อะไรเงี้ย มันคือ Pulp นั่นเอง คือกลิ่นมันเหมือนกันเลยอะแต่ว่าขายแพงกว่าเดิม แล้วก็ทำเป็น limited edition แค่นั้นเองนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่น fruity จ๋า แบบชอบกลิ่น fruity มากๆ แล้วก็แบบติดทนนานอะไรเงี้ย แนะนำ Pulp เลยค่ะสำหรับเราแล้วว่าเวียนหัวมากเกินไปแบบเข้มข้นเกินไป กลิ่นที่2นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลย ไม่ค่อยมีใครรู้จักเลยนะคะ นั่นก็คือ Palermo นั่นเองค่ะ ชื่อเนี่ยมาจาก ชื่อเมืองในหมู่เกาะซิซิลีในอิตาลีนะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยโน้ตของเขาก็มีมะกรูด มะนาว แล้วก็กุหลาบค่ะ กลิ่นเนี่ยให้เรานึกภาพถึงเราอาบแดดอยู่ ในคาพรีแล้วกัน เพราะว่าซิซิลียังไม่เคยไป เคยไปแต่คาพรีในอิตาลีนะคะ เป็นแบบชายหาดอะไรเงี้ย แล้วก็เรากำลังอาบแดดอยู่ แล้วก็มีเด็กเสิร์ฟเอาน้ำมะนาวเย็นๆเลยมาเสิร์ฟเรา แบบ แก้วใสๆ แล้วน้ำมะนาวแบบมีรอยหยดน้ำ แล้วก็มีแบบเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งของแบบ น้ำแข็งมันกระทบกับแก้วอะไรเงี้ย คือมันจะให้เราสดชื่น แบบดับ ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบ summer นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยทำให้เรานึกถึง Acqua di Parma ลายขวดสีฟ้าของเขาอะซึ่งเราว่าถ้าใครชอบกลิ่นแนว citrusy อะไรแบบนี้นะ แนะนำ Acqua di Parma ดีกว่า เพราะว่า Palermo อะมันไม่ค่อยติดทน แล้วก็มันเป็นแบบเป็นกลิ่นที่ไม่ว้าวของ Byredo อะค่ะ ถ้าใครชอบแนว citrusy แนะนำไป Acqua di Parma ดีกว่าค่ะ กลิ่นต่อมานะคะก็คือ Bibliothèque นั่นเองค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้องเป็นกลิ่นที่แบบ woody คล้ายๆกับ Whisper in the Library ของ Maison Margiela Replica นะ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย คือมัน fruity มากๆเลย เรางงมากเลยว่ากลิ่นนี้เหรอ คือกลิ่นห้องสมุด อาจจะแบบห้องสมุดสวีเดนอาจจะกลิ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่เราแบบไม่ expect เลยนะคะ โน้ตของ Bibliothèque นะคะ ก็จะมี peach มี plum มี ดอก violet ดอกโบตัน หรือ peony นะคะ มี patchouli พิมเสน มี musk แล้วก็มีกลิ่นหนังนะคะ ให้เรานึกภาพถึงแบบ เราอะอยู่ในห้องสมุดนั่นแหละ แต่ว่าเราอะ กินขนมหวานๆ กินฮาริโบ กินเยลลี่ กินแบบโดนัท กินอะไรหวานๆอย่างเงี้ย แต่กินในห้องสมุดนะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของห้องสมุด หนังสือเก่าๆมาด้วยนะคะ มีกลิ่นของหนังนิดนึงนะคะ ซึ่งห้องสมุดเนี่ยก็ไม่ใช่ห้องสมุดธรรมดา มันต้องเป็นแบบอารมณ์แบบหอสมุดแห่งชาติเลยอะต้องเป็นหนังสือเยอะๆอย่างนั้นอะเก่าๆขนาดนั้นนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยเราว่ามันน่ากินเกินไปสำหรับเรานะกลิ่นมันแบบรุนแรงอะเกินไปคล้ายๆ Pulp อะแต่อันนี้มันจับแนวแบบ candy มากกว่านะคะ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยมันได้ถูกพัฒนามาจากเทียนที่เป็น best seller ของ Byredo นะคะ ก็คือ Bibliothèque นั่นเอง ซึ่งเราอะชอบมันในตอนที่มันเป็นเวอร์ชันเทียนมากกว่าเป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอมเนี่ยเราว่ารุนแรงเกินไปสำหรับเรา แต่ว่าถ้าใครอยากลองก็ไปลองดูค่ะเผื่อจะชอบ แต่ว่าเราขอ หยุดที่เทียนดีกว่า กลิ่นต่อมานะคะ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน best seller ของน้ำหอม Byredo เลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือ Mojave Ghost เนี่ยค่ะ ชื่อของเขาเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากทะเลทรายในสหรัฐอเมริกาในรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ ทะเลทรายโมฮาเวนะคะ โน้ตของเขาเนี่ยก็จะมี cedarwood มี ambrette มีดอกแมกโนเลีย มีดอกไวโอเลตแล้วก็มีขี้ปลาวาฬนั่นเองนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยให้เรานึกถึงเราอยู่ในทะเลทรายใช่ปะร้อนๆเลย แล้วก็ เราก็ยืนอยู่บนเนินทรายที่สูงที่สุด เพื่อที่เราจะรับลม รับแดดอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นที่มันมาแตะจมูกเรากลิ่นแรกเลยนะ คือกลิ่นละมุดอะแต่ว่าในเว็บเขาไม่ได้บอกว่ามันมีโน้ตกลิ่นนี้ แต่เราได้กลิ่นซึ่งมันเป็นความ fruity ของละมุดอะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นไม้และแล้วก็แบบเบาๆ ใสๆนะคะ บางตอนของมันนะทำให้เรานึกถึง Chance สีชมพูของ Chanel อะหรือไม่ก็ Marc Jacobs Daisy นะคะกลิ่นมันจะอารมณ์นั้น ที่เด็ดของมันเนี่ยอยู่ตรงตอนที่มัน dry down นะคะ มันจะเริ่มเหมือน ghost มันจะเริ่มเหมือนผีขึ้นทุกทีละ ก็คือเราอะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้กลิ่นกลิ่นนี้เลย คนอื่นรอบตัวเราอะเขาได้กลิ่นหมดเลย แล้วก็มันจะเป็นเหมือนกับแบบ เราอะจะได้กลิ่นอยู่แบบนิดนึงเหมือนกับเรารู้สึกว่ามีอะไรติดตามเรามาอยู่ตลอดเวลาเหมือนผีอะแล้วก็ความติดทนนะคะ ก็เหมือนผีอีกเช่นกันก็คือ ไม่ติดทนเลยนะคะ แบบเบาบางมากโปร่งใสไม่มีร่างกายเหมือนผีเลยนะคะ ไม่ติดทนเลย แต่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เป็น signature ของหลายคนนะที่เรารู้จักที่เขาแบบชอบกลิ่นนี้มากๆนะคะสำหรับเราอะ เราชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นคือในใจก็ยังแบบที่หนึ่งในใจยังเป็น Blanche อยู่นะคะ กลิ่นนี้เนี่ย แต่ว่า ปีที่แล้ว Byredo เขา co กับ Ouai ที่ทำเรื่องผมมาทำเรื่องแชมพูอะไรเงี้ย แล้วเขาทำ dry shampoo ออกมาเป็นกลิ่นMojave Ghost คือเราแบบซื้อเลย แล้วคือเราชอบ dry shampoo กลิ่นนั้นมากนะคะเสียดายที่มันเป็น limited edition แล้วแบบขายหมดเร็วมาก ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ก็ตุนไว้อยู่สักสองสามขวดนะคะ คือชอบมากๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบกลิ่นสบายๆ ใสๆ แนวแบบ Gypsy Water แนว Blanche อะไรเงี้ยต้องชอบ Mojave Ghost แน่ๆค่ะ และกลิ่นสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกลิ่นน้องใหม่ล่าสุดจากบ้าน Byredo นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Mixed Emotion ค่ะ กลิ่นนี้เนี่ยคือกลิ่นของโควิด -19 นะคะ ตามที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณเบนกอรัมที่ทำกลิ่นนี้ขึ้นมานะคะ กลิ่นนี้เนี่ยคือมัน fruity มากๆ แล้วมันเป็นแบบอารมณ์แบบทาร์ตผลไม้อะเรากินทาร์ตผลไม้กินอารมณ์นั้นเลยอะแต่มันก็จะมีความแบบเขียว มีความไม้แทรกเข้ามาทำให้มันเป็นแบบ mix emotion ว่า เฮ้ย สรุปมันจะ fruity หรือมันจะ woody อะไรอย่างนี้นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยเราได้ทำวิดีโอรีวิวเต็มๆไว้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยรับรองเลยว่า ถ้าใครชอบก็จะชอบ ถ้าใครไม่ชอบก็จะแบบไม่ชอบไปเลยนะคะ กลิ่นนี้เนี่ยคล้ายๆ Bibliothèque แต่แบบเป็นอารมณ์แบบสดใสกว่า Bibliothèque นิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นแนว fruity เนี่ยต้องลอง Mix Emotion ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับกลิ่น fruity ทั้ง 5 กลิ่นของ Byredo นะคะ เพื่อนๆชอบกลิ่นไหนกันบ้าง แล้วอยากให้เรารีวิวกลิ่นไหนเพิ่มหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย